สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยครับมื้อ
จ้าพี่น้อง
นี้แม่สิต้มขาหมูให้เมืองพี่น้อง
เดี๋ยวใส่น้ำมันไปจ้ะไม่
ต้มขาหมู อ๋อแม่สิผัดเครื่องก่อน แนะนำก่อนมีขาหมูครับพี่น้อง
ขาหมูหั่นแล้วพี่น้องผัดพริก
ขาหมูหั่นแล้วล้างสะอาดแล้วก็มีไข่ อันนี้ก็มี
เครื่องพะโล้
เครื่องพะโล้
อันนี้สิผัดบ่ได้
อบเชยเห็นบ่
แม่สิผัดก็คือรากผักชีกับกระเทียมเดี๋ยวจะเอาลงไปผัดเลย
จ้ารากผักชีครับกระเทียมแม่ก็เอาไปผัด ในหม้อนะครับผัดในกระทะ ใส่น้ำมัน ผัดให้มัน หอม ก็มีพวกเครื่องพะโล้เห็นไหมแม่
จ้ะ
เป็นถุงอ่ะ
ผัดให้กระเทียมกับหากผักชีมันหอม
จ้ะอันนี้ผงยังแม่
บางคนก็จะบ่ผัดก็มีผงพะโล้คือกันพี่น้อง
อันนี้ผงพะโล้อันนี้เป็นผง
พ่อเอาอันหมูมาใส่
ฮะ
แม่เอาเองโอเค
อ๋อเอาหมูผัดก่อน เอาหมูลงไปผัดเลยมาแม่
จ้ะ
เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำพี่น้อง
เพิ่มสีสันและรสหวาน นะแม่
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสครับพี่น้อง
ใส่ไปพี่น้องมันสิบ่ละ เอ๊ะ ใส่คุ้มค่าเบิด
น้ำตาล เดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมปวดมือ
ตาลพี่น้อง
น้ำตาล
มันสิออกหวานๆเค็มๆนะ
ยาวๆเลย จ้ะ ไข่นี่ต้มแล้วเด้อไข่เป็ดพี่น้อง มันจังแกะได้
เกลือนิดนึงพี่น้อง
เกลือซอสเค็มแต่ดี
แกะอันนี้ให้ด้วยหน่อยดิ
อะไรอันนี้ยัง
ผงนัว
ผงนัวบ่มากก็บ่ต้องใส่พี่น้อง อันนี้
อย่าเพิ่งอย่าใส่พอเดี๋ยวมันเป็นน้ำไปใส่
อ๋ออันนี้คือผงพะโล้อีกบอกว่าคือเขาเอิ้นหยัง
ผงพะโล้คือกัน
ผงพะโล้ที่เขาเจ้าใส่ซองเครื่องเทศนะครับ
เครื่องเทศมันน่ะ
ไปหาซื้อตามร้านขายอันนั้นก็ได้
อันนี้แม่ใส่รส ข้างนอกสองก้อนข้างนอกหมู
แม่ใส่ข้างนอกสองก้อนพร้อมเอาแบบเข้มข้นเลย น้ำเปล่าประมาณ1,500 มิลลิลิตร ขวดไง ใส่ไข่ลงไปหรือบ่
จ้ะ
จ้ะ
เพิ่มสีสัน family ถ้าไม่ใส่แต่มันไม่
ถ้าลางคนแบบว่ามักไข่แบบ
เข้ม
ยางบักตูมก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
แม่นบ่
ฮะใส่
ต้มไข่แล้วก็เอามาหั่นไปเลยเอามาผ่าเลยเป็นยางมะตูม
โอ้อันนั้นต่างหาก
อ๋ออันนั้นต่างหากบ่
เอออันนั้นมันพะโล้ต้มมันต้องอันนี้
โอเค
มันคนละ
อ๋ออันนั้นขาหมูเนาะ
มันขาหมูคนละ มัน
สไตล์เดียวกันแต่หน่อยอาจสิเว้าผิด อันนี้ต้องใส่น้ำก่อนบ่แม่
<laughs> จ้าเดี๋ยวสิใส่น้ำ
อู้สีสันหน้าตา เข้มข้น
เติมน้ำไปเลยพี่น้องเขาปรุงรสล่ะ ต้องตุ๋นไว้จัก10 กว่านาทีพุ่นละ
ตุ๋นไว้เพราะว่าขาหมูมัน
ต้องตุ๋นนิดนึง
ต้องเปื่อยๆครับ ใส่
แม่เลยใส่
นี่ลงไปเลย
เลย เฮ้อันนี้จะใส่ทีหลัง เดี๋ยวตุ๋นไว้ก่อนพี่น้อง
ตุ๋นไว้ประมาณจัก10 นาทีพู้นละถ้าเตาถ่านก็ตุ๋นไว้ จนหมดถ่านพู้นละเนาะแม่เนาะ มันจั่งสิ
ปิดฝาไว้ก่อน
เปื่อยแต่ว่าขาหมูนี่เขาเจ้าต้มมาแล้วนะแม่
ลวกซื่อๆบ่ได้ต้ม
อ๋อลวกซื่อๆลวกขูดขนว่าแม่
อืม
เผาไฟลวกขูดขนโอเคครับจังมาเมืองกัน นะแม่นะ
จ้ะ
เดี๋ยวมันสิโดนโพดจ้ะ โอ้โห
หอมบ่ล่ะพ่อ
เข้มข้นมากแม่
ใส่ต้นหอมผักชีไปเลย อืมโอ้ยเปื่อยละ
พะโล้ง่ายๆครับสไตล์บ้านๆเฮา เฮ็ดให้ลูกให้เต้ากิน เฮ็ดให้พ่อบ้านแม่บ้านกินเนาะ
แม่ใส่หนังหมูนำ
วิธีการทำ กะง่ายๆแม่ใส่หนังหมูพร้อมบ่แม่
เปื่อยแซ่บ
อื้อหือ มันอาจสิตุ๋นโดนนิดนึง
อืม
ปลุกซิมเบิ่งแม่ขาดอิหยัง พะโล้นี่มันต้องออกหวานๆนะแม่เนาะ
ออกหวานๆเนาะ พอหมุนหมุนอันนี้
อิหยังแม่ขาดอิหยังครับ
นี่
นี่พี่น้องเมืองใกล้ๆน้ำเดือด
เปียเลย
แม่ต้มมาประมาณแม่ตุ๋นมาประมาณ10 นาทีแม่นบ่แม่
10 กว่าละ
10 กว่า
คนไหนแล้วมักหนังหมูแม่เลยใส่หนังหมูให้แล้วนะ
โอ้แม่ใส่หนังหมูให้นำ
ครับ ครับเปียละ
พวกเครื่องปรุงอิหยังเข้มข้นมากครับเพราะว่าแม่ใส่ เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองเราบ่กักเนาะแม่เนาะ พูดแล้ว ขาดหรือยังแม่
ถ้าเกิดอันบ่ผัดอันหมูบ่ผัดนี่มันสิบ่ออกสีน้ำตาลเด้พ่อ
โอ้จ้ะ
ถ้าผัดนี่มันจะบอกเคล็ดลับถ้าเกิดผัดเครื่อง
อือ
แล้วเอาหมูลงไปผัดนี่มันก็สิออกสี
มันจะออกสีน้ำตาลบ่ครับ
จ้ะ
ต้องเอาหมูไปผัดก่อนบ่แม่
แม่น เติมน้ำตาลอีกจักช้อนเป็นพี่น้องช้อนจักช้อน
มันต้องออกรสหวานๆมาเนี่ย
เออ มันสุกแล้วเราก็ตักอันนี้ออกก็ ออกเลย
ชิมได้ป่ะ
จริงค่ะ
มันใช้ได้ครั้งเดียวแต่มันเข้มข้นมากนะแม่เนาะ โอ้โห
มันเป็นที่เข้มข้นเพราะว่าอ้วนผัดเครื่อง
เหรอ อยากให้พี่น้องมึง ว่ามันเข้มข้นขนาดไหนนู่นน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเจ้ามันนั่งเข้มข้นปานนี้
ไข่ ไข่ของเพื่อน
ไข่ ชิมมึงแม่ ยังไง
ไปด้วย
สุดยอด
ปิดไฟบ่พอ
โอเคหมดทุกอย่างเลยมันว่าแม่
โอเคแล้วเปื่อยแล้วเด้เพราะว่า
ปิดไฟครับ นี่ผมขอลองชิมมึงเนี่ย
เอาเรื่อง
นี่นะ
บ่
วะโอ้ชอบกลาง ฮะ
ตักเอาเลยคือบ่ตักเอาหมูให้พอ
ตั้งหนังได้ปะ
นั่งไหนอ่ะเอาตักเอา
อ๋อ ตาหน่อยขอชิมมึงก่อนทูพูดน่ะหนัง
ก็น่ะ
ควนหุ่มๆอยู่ ฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้องมึงควนเหรอควนน่ะ
หอมแซ่บ
หอม อือหือ
หอมปะล่ะ อันนี้ไม่ได้บอกกินกับข้าวนี่อ้วน เดี๋ยว
อร่อยเวอร์แม่ โคตรชอบเลย
ถ้าลูกชายเนาะคิดถึงลูกชายเนาะน้องบอลชอบมากนะ
อืม อืม
ต้มให้กินเป็นหม้อกับเป็นหม้อเลยเด้ ยังมีหนังหมูกรุบๆเลยเหรอเว้ย ทีนี้หน่อยก็ลูกชายนี่ดึงหูออก
เป็นหยังคือใส่หนังหมูติพี่น้องเพราะว่าหนังพี่น้องลางคนใส่หมูสามชั้นบ่
เออ
หมูสามชั้นลางคนบ่กินมัน ใส่หนังหมูมันกรุบๆดีแล้วแต่คนมักนะแต่ว่าตาหน่อยมัก ตาหน่อยก็กินมันเป็นคนมักกินมันแต่ว่า มัก ให้มันแปลกๆเนี่ยใส่หนังหมู นี่
โอ้ แต่ฮ้อนสุดยอดพ่อ
สุดยอดอลังการงานสร้างนะแม่เนาะ
จ้ะ
ขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆ
โอ้เบิ่งไข่ที่ละพออู้
ครับ โอ้ไข่สวยงาม โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดยังแม่
แชร์
กดแชร์เพื่ออะไรแม่เฮียแตกมันฮ้อนอีหลีเนาะ
ลงทุนขนาดเด้อพี่น้อง
บรรยากาศ อากาศตอนนี้มันฮ้อนนะแม่เนาะ
จ้ะ
ขอขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชมแม่มะลิครัวบ้านสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้องรักทุกคนพี่เป็นพี่เป็นน้องกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมีหยังกติเตือนได้
ครับผม มือแม่สั่นแล้วแม่ฮ้อนโอเคครับสวัสดีครับ
อู้ฮ้อนเด้อพี่น้อง